การเป็นที่หนึ่งในใจของคนครับ คือคุณต้องมีศาสตร์อันหนึ่ง คือการดึงความสนใจของใครก็ได้ในโลกใบนี้ก่อน ไม่งั้นคุณเป็นที่หนึ่งในใจของใครไม่ได้ครับ คือการผลักและการดึง คนจะไม่สนใจคุณเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณดีกับเขาแบบสุดฤทธิ์สุดเดชปฏิบัติพัดวีต่างๆ มันจะมองว่าคุณเป็นของตาย เพราะสมองของเขาไม่รู้สึกว่าคุณมีอะไรที่น่าสนใจ เวลาที่คุณอยากทำให้ใครสนใจเนี่ยจำไว้อะไรก็ตามแต่ที่มันมีความขัดแย้ง สมองจะสนใจ การพูดหวานการเอาใจในบางครั้ง และบางครั้งให้สลับเป็นชินชา บางครั้งตอบเร็ว บางครั้งตอบช้า มีการสลับครับ ซึ่งการสลับแบบนี้ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณมีคนใหม่นี่ แต่มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกตั้งคำถามว่า เอ๊ะทำไมถึงรับช้า เอ๊ะทำไมถึงรับเร็ว มันทำให้คนหาคำตอบ พอคนหมกมุ่นเกี่ยวกับการหาคำตอบ มันทำให้สมองคิดถึงคุณประมวลผลถึงเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลาครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ